ซัวเส้นเล็กสิ
ฉันบอกว่าเส้นคือหนึบมาก อี
ระวังตานะครับ
เออ ระวังลูกกัดตาหมูเจ้าไว้ให้ดีๆ เออ เออ
ซัวเส้นเล็ก
สามสี่
ใส่บอกหอยด้วย
เยี่ยม
ร้านคุณชาเน่นะครับ
อืม
ไม่อยากให้ตอดไปอย่างนี้
มากินเร็ว
อร่อยไหมผ่านไหม
ๆอร่อยมาก อันเนี้ย เส้นมันสดมาก
หยิบสด
หยิบสดๆเลยเด้
ทุกหม้อ
ผู้ใดคิดสูตรเมนูนี่
ที่
ชาไทยใครอ่ะชาไทยน้องอ่ะ
มันมาจากต้นตำรับเมืองเลย
ใครสั่ง
บอก
ของพี่เพลงหรือเปล่า
ถ้าคนเลย
ใส่เพิ่มก็ได้นี่ แอดเข้าไปเลยจ้ะ
อืม
สั่งให้บิ๊กจัดเต็มอ่ะ
เส้นเล็กสับฉ่ำไหม
สมกับเมื่อกี้ครับแต่เมื่อคืน
แล้วเรามากินของลูกค้าเหรอครับ
เมื่อคืนมาจากกันศรีสะเกษนางลง6 ชั่วโมงมากินของเขาเขาจะไม่กินอยู่นี่ หิวเก่าไปเจอกันมาก
อยู่กับพ่อพาใส่หรือเปล่า
เออกดค่ากดแน่
เบิ่งน้องโคตรพี่น้อง เจ้าตังมาหลวดเจ้าวนหามเจ้าเห็นดอกวนหาเนี่ยอยู่ข้างเฮี้ยนหลังเสียวขาวนี่ล่ะ
ข้าวหมูย่างถูกต้อง
อืมเธอจะทำหมูย่างยัง
ยัง
หยิบเลย
โอ้ไปทุกโต๊ะจริงๆเนาะ
กินทุกโต๊ะ
กินของลูกค้าหมดแล้วตอนนี้
กินของลูกค้าหมดเลยอ่ะ
ว่าอยู่ลูกค้าครับร้านนี้คือสั่งหลายเนี่ย
วายุคนเดียวคือเบิร์ดปะ
เจ้าของร้านตุดกิน
อันนี้ความหมูย่างเขาบอกว่ามันถูกต้องลองดูสิถูกต้องจริงไหม
หมายถึงคนเห็นผ้ากับติด
เจียวอันเรากินเจียวบอก
อืมเรื่องนี้เป็นอันนี้เธอ โอ้นั่นเดเห็นแล้วฉันเห็นแจวแล้วนั่น
เออก็ว่าอยู่ มันคืออะไรฮะ
มันคือเนื้อหลา
มัน
เอา ว่าไปอีกละ
เรือนหน่อยแล้วทุกคน
เห็นไหมเวลาใครมาเที่ยวหมาก็น้อยลงน้อยลงไม่ใช่
โอ้ยแรงมากเออลูกค้าเสื้ออีก เพราะว่าหมามันหน่อยลงอีกเนี่ย
ตะกี้ก็เต็มร้านอ่ะ
เลิศไหม
มันเริ่มได้กินมูกินอย่างเรา
ก็ไม่เห็นหมาตัวเราเนี่ยไม่เห็นเลย
อยู่หลังครัวจ้ะ อยู่หลังครัว
ลูกค้าบนว่าเออมา
ใช่แต่ตอนนี้มีหัวแล้วเหลือแต่หัว
อืม
สั่งมาม่าน้ำข้นมาหรือยังน้ำซุปมันดี
พูดจริง
เพื่อนมารีวิวอ่ะ
สั่งน้ำมาม่าน้ำข้นมายังน้ำซุปดีมาก
โอ้น้ำซุปเขียวสามมือ
ลูกค้าถามลูกค้าบอกว่าเนียนมาก
สีแดง
เธอ
อ๋อมันมี
ฉันจะบอกเธอว่า เรากินยังไม่หมดแค่นี้นะฉันสั่งเมนูต้มมาให้เธออีกทั้งต้มทั้งแกงเห็ดฉันบอกเลย
พี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวเขาป้อนกันเดี๋ยวขอเบียร์
แต่ว่าตำ
จาก
เอาตอนมันมาให้กู
เพื่อนกันเขาไม่ป้อนกันจะหนูไปเรียนมาใหม่นะ
เฮ้ยมันเนี่ย
เพื่อนสนิทแหม
เพื่อนสนิทเหรอ
เพื่อนสนิทคิดไม่ซื้อ มันมึงเข้าใจเขาว่ามัน
แล้วกูก็ให้ไปฟินครับ
มึงไม่อยากว่าให้บอกกูไป
เออคุณพี่เราไปเที่ยวฟินคลับกัน
เออจริง มีแบบ VVIP ไหมแบบเหมาทั้งร้านอ่ะ
มีนะครับใครจะเหมาครับ
เลิศ
เดี๋ยวไม่ได้กลับกรุงเทพนะพี่แล้วมาอย่างเงี้ย
ล่าสุดไม่ได้กลับแล้ว
เออ อะไรนี่
แกงเห็ดแน่ๆเลย
ไปถึงดอกฟินครับนี่คิดว่าเราบอกกลับเลยล่ะ
อันนี้แกงหน่อไม้ครับ
แกงหน่อไม้เอาแค่หม้อลงก็ได้จ้ะ
นั่นแหละ เป็นต่ำที่กินแล้วว่าพี่ก็เลยต่ำ
เอาแค่หม้อลง
เออต่ำนั้นมาไก่ เทไปเทไป
เทไป
เทหลอก
เรียบแล้วเบื่อมากนัว
ก็เลิก
นัวเลิก
เดี๋ยวออกกินไหม
เธออันนี้แกง
อย่าง
พี่ไม่ต้องกลัวมันมาถึงขั้นนี้แล้ว
ป๊าดแกงเห็ดเธอ
เบื่อมากมันเป็นอะไร
มาฉันจะตักให้มา
เวอร์มาก
แกงเห็ดนี่เป็นเมนูใหม่นะจ๊ะเธอเอาถ้วยเธอมา
มาเป็นหม้อเธอเป็นหม้อนะคะแกง
จะตัก แกงเห็ดให้
แกงเห็ดที่นี่คือเด็ด
พี่น้องแกงเห็ด
คุณน่ะ
พี่ดูน้องดินสอดิ
คุณน่ะ
เหมาะสมแล้วที่จะเป็น
ชาร์จร้อนๆเลยอ่ะเลิศมาก
โอ้ยเหนื่อยไหมจ๊ะ
เจ้าของร้านกินทุกวันไม่เบื่อเหรอไม่เบื่อติดซุมเมอร์
ทดสอบดูทดสอบ
แน่น้องจะทำงานแต่ซูมไม่อยู่
เมนู 200เมนูมากินให้หมดเถอะบิ๊ก
บอก
อีหลี
จริง
เหนื่อยไหมจ๊ะ
เมนูแบบ
เอาเชิญชวนหน่อยครับ
เรียนเชิญนะครับตำมีฮอนะครับร้านน้องชาย มาเด้อ กับข้าวราคาเริ่มต้น60 บาทนะครับ
เอา
บิ๊กเขาอยากเอาขึ้นห่างอยู่
ถูกมาก
ถูกมา
บิ๊กวางไหนบิ๊ก
อะไรนะ
เขาอยากเอาร้านเขาไปขึ้นห่างอยู่ได้บิ๊กวางไหน
เป็นไปได้หมด
มานะครับราคาแบบกันเองกันเอง
รสชาติดีกว่าบางร้าน
รุนแรงมาก
จะว่าไงดี อันนี้ก็เป็นคอส้มตำเนาะก็กินมาทุกร้านแล้วยิ่งในเมืองขอนแก่น กินมาแค่ทุกร้านแต่ว่า
รุนแรงมาก
หลายจังหวัดด้วยที่เราไปมัน กระแซบก็หลายร้านอยู่พี่น้องเกา ปลาแดกมันก็นัว ตำหูเนี่ยคันบะแซบเนี่ยกินคำแดกคือบะแซบเลย
อืม
<coughs> นี่เหรอ